สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูณเด่นเช่นเดิมนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับนักเรียนนี่ครูณเด่นก็มาสอนวิชาเลยนะคณิตศาสตร์นั่นเองป.2 เทอม2นั่นเองครับนักเรียนโอเคนะนักเรียนจำครูเด่นได้แล้วเนาะใครยังจำครูไม่ได้อีกมีไหมไม่มีนะโอเคนะเรียนจำครูเด่นได้แล้ว ครั้งก่อนครูเด่นสอนเรื่องอะไรไปนะสอนเรื่อง การใช้ข้อมูลจากแผนภูมิเนี่ยตอบคำถามจากโจทย์ปัญหานั่นเองใช่ไหมดังนั้นครั้งนี้ครูณเด่นจะมาขึ้นตัวอย่างเพิ่มเติมให้นักเรียนเห็นภาพมากยิ่งขึ้นโอเคไหมแต่ครั้งนี้คำถามของมันก็จะเริ่มยากขึ้นนิดนึงไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหวไหวโอเค ถ้าไหวไม่ให้เสียเวลามาเริ่มกับตัวอย่างแรกกันเลยก็คือตัวอย่างที่5นะครับนักเรียนมาดูครับผมโอเคนะอ่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านแผนภูมิรูปภาพแล้วก็ตอบคำถามโอเคนะ นี่ ชื่อแผนภูมิครูไม่พูดให้ฟังแล้วนะว่าตรงไหนคือชื่อแผนภูมินะนักเรียนต้องทราบเลยนะบนสุดเรียกว่าชื่อแผนภูมิครับโอเคนะดังนั้นชื่อแผนภูมิคือ จำนวนสัตว์เลี้ยงในฟาร์มแห่งหนึ่ง มีอะไรบ้างครับมีไก่วัวเป็ดม้าแล้วก็แกะ ดังนับก่อนมีไก่กี่รูปมีรูปหน้ายิ้มยิ้มอยู่กี่รูป5รูปครับ วัวมีอยู่3รูปเป็ดมีอยู่4รูปม้ามีอยู่1รูป แกะมีอยู่2รูปเอาแล้วครับแล้วนักเรียนก็ต้องไปดูก่อนครับว่าเขากำหนด ว่า1รูปเนี่ยไอ้รูปยิ้ม1รูปเนี่ยครับแทนจำนวนสัตว์กี่ตัวนะครับ10ตัวนั่นเองนักเรียนเห็นไหมเห็นนะแสดงหมายความว่าถ้ามีรูปหน้ายิ้มยิ้มเนี่ย1รูปจะมีสัตว์อยู่10ตัวดังนั้นไก่มีรูปหน้ายิ้มอยู่กี่รูปครับ5รูปก็ต้องมีอยู่50ตัวดังนั้นนักเรียนก็ต้องไปคูณอะไรเพิ่มครับคูณ10เพิ่มนั่นเองเป็นเท่าไหร่ครับ50ตัวโอเคนะ ต่อไปครับวัวครับมีอยู่3รูปก็ต้องคูณกับ10กลายเป็น30ตัวนั่นเองโอเคนะและเป็ดครับนักเรียน4รูปคูณกับ10ก็กลายเป็น40ตัวครับผม ม้าครับมี1รูปรูปเดียวเอง1รูปก็แทนจำนวนสัตว์10ตัวนักเรียนก็เอามันไปคูณกับ10จะได้เท่าไหร่ครับ10ตัวและสุดท้ายครับนักเรียนท่านแกะนั่นเองโอเคนะ2รูปคูณกับ ให้หน้ายิ้ม1รูปนะครับแทนสัตว์10ตัวโอเคนะดังนั้นแกะมีหน้ายิ้ม2รูปก็ต้องเป็น2คูณกับ10จะได้เท่าไหร่เอ่ย20ตัวนั่นเอง ดังนั้นตอนนี้นักเรียนทราบหมดแล้วนะอ่ะในตอบครูเรียนอีกหนึ่งครั้งครับว่า จำนวนสัตว์เลี้ยงในฟาร์มแห่งนี้มีอะไรบ้างไก่กี่ตัว50ตัว วัว30ตัวเป็ด40ตัวม้า10ตัวและแกะ20ตัว นักเรียนได้มาครบแล้วครับนักเรียนครบยังครบแล้ว บางคนบอกครบแล้วห้ามเลิกไม่ใช่นะเรียนนะ ครบนะไม่ได้คบกันเป็นแฟนไม่ใช่โอเคนะดังนั้นถ้าครบแล้วขอตอบคำถามได้ไหมเอ่ย ได้เนอะโอเคดังนั้นใครพร้อมแล้วยกมือครับ พร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวไปตอบคำถามพร้อมกับครูณเด่นนะมาดูครับข้อที่1แอบไม่ให้ดูเฉลยนะไม่ให้ดูเฉลยห้ามดูเฉลยนะนักเรียนนะมาดูคำถามที่1ครับถามว่าสัตว์เลี้ยงชนิดใดมีจำนวนมากที่สุดเอาละ ครูเคยบอกไปแล้วถ้ามากสุดจำนวนรูปของมันก็ต้องมากที่สุดด้วย อันไหนครับมีรูปมากที่สุดก็คือไก่นั่นเองโอเคนะดังนั้นตอบครับว่ามากที่สุดคือไก่นั่นเอง และเขาถามต่อว่ามีจำนวนกี่ตัว นักเรียนคิดมายังคำนวณมาแล้วครับว่าไก่นักเรียนมีกี่ตัวนะ50ตัวนั่นเองนักเรียนก็ตอบคำถามให้เรียบร้อยครับ ดังนั้นก็ตอบว่าเขาถาม2คำถามนะสัตว์เลี้ยงชนิดใดมีจำนวนมากที่สุด คำถามที่1และมีจำนวนกี่ตัวดังนั้นนักเรียนต้องตอบว่าใครมากสุดไก่แล้วก็มีจำนวนมากที่สุดกี่50ตัวนั่นเองเก่งมากครับโอเค ได้เนาะข้อที่1ผ่านไปไม่มีอะไรเยอะนะฮะข้อที่2ด่วนจีเลยครับข้อ2ถามว่า วัวมีจำนวนมากกว่าม้ากี่ตัววัวครับวัวไปดูรูปก่อนมีกี่รูป3รูปม้ามีกี่รูป1รูปแสดงว่าถ้าครูเรียนจะเขียนว่าวัวมากกว่าม้าอยู่กี่รูปตอบได้ไหมวัวมี3รูปครับม้ามีแค่รูปเดียวมากกว่าอยู่กี่รูป2รูปครูเรียนจะตอบแบบนี้ก็ได้ครับว่า วัวมีจำนวนมากกว่าม้าอยู่2รูปซึ่ง2รูปนั้นน่ะมันจะเท่ากับเท่าไหร่1รูปแทนจำนวนสัตว์10ตัว2รูปก็ต้องเป็น2คูณกับ10จะได้เท่าไหร่ครับ20ตัวนั่นเอง ดังนั้นข้อที่2นักเรียนต้องตอบว่าวัวมีจำนวนมากกว่าม้า20ตัวเก่งมากครับโอเคแล้วหรือนักเรียนจะไปดูตรงนี้ก็ได้ไม่ดูจำนวนรูปก็ได้ ดูจากจำนวนตัวที่นักเรียนคิดช่วยครูเรียนคำนวณมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับมาดู วัวมีกี่ตัว30ตัวจ้ะนี่วัวนะครับตัวนี้นะ30ตัวนะชึบ แล้วเขาถามกับอะไรนะลืมนะวัวกับม้านะโอเคนะวัวกับม้าม้ามีกี่ตัว10ตัวจ้ะนักเรียนตอบได้ไหมวัวมีอยู่30ม้ามีอยู่10ดังนั้นวัวต้องมากกว่าม้าอยู่สุดยอดครับ20ตัวถูกไหมเอ่ยได้เนอะโอเค ไปครับ ข้อที่3ข้อที่3เขาถามว่าฟาร์มแห่งนี้ มีจำนวนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดกี่ตัวเอาละ ครูเรียนสอนไปแล้วนักเรียนจะนับจากจำนวนรูปก่อนก็ได้มาดูวิธีแรกนับจากจำนวนรูปก่อนก็ได้ครับมาดู ชึบ ไก่มีกี่รูป5รูป บวกวัวอีก3รูปเป็น8นะครับ8รวมกับเป็ดอีก4รูปเป็น12 12รวมม้าอีก1เป็น13และรวมแกะอีก2เป็น15โอเคนะดังนั้นจะได้ทั้งหมดกี่รูปครับนักเรียน15รูปดังนั้นครูณเด่นเขียนนะ15รูป และนักเรียนทราบแล้วว่า1รูปนะยิ้มยิ้มมันแทนจำนวนสัตว์กี่ตัว10ตัวนักเรียนก็เอามันไปคูณกับใครคูณกับ10จะได้เท่าไหร่ครับ นี่เอาละเอาละเอาละ ชึบชึบ เอาแล้วนะถ้านักเรียนคูณแบบนี้เนี่ยนักเรียนยังไม่เคยคูณใช่ไหมเอ่ยใช่ไหม มาดูครับแต่ถ้านักเรียนไม่เคยคูณไม่เป็นไรนักเรียนก็ดูแบบนี้ถ้าใครจำได้นะ นี่ แบบนี้ครับนักเรียน เอาตัวที่ไม่ใช่ศูนย์มาคูณกันโอเคนะดังนั้นแบบนี้หมายความว่าอะไร15คูณกับ1หมายความว่าอะไรครับมันมี15อยู่กี่กลุ่ม1กลุ่มก็ต้องได้เท่าไหร่15นั่นเองโอเคนะได้15แล้วนักเรียนก็เติม0ตามท้ายไปอีก1ตัวก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ150ตัวนั่นเอง อันนี้ได้จากการนับรูปนะโอเคนะทีนักเรียนจะไปดูจากจำนวนตัวที่นักเรียนช่วยครูณเด่นเนี่ยหามาตั้งแต่ตอนแรกได้ไหมได้ครับไปดูโอเคนะดูซิว่ามันจะเท่ากันจริงไม่จริง ไก่กี่ตัวครับนักเรียน50ตัว รวมกับวัวอีก30ตัวเป็นเท่าไหร่นะ50รวมอีก30เป็น80เก่งมากช่วยครูเด่นบวกเลขเลยนะครับจะได้ฝึกคิดเลขให้มันคล่องมากขึ้นโอเคนะตอนนี้2อย่างนี้รวมกันเป็น80ตัวแล้วนะ80รวมกับเป็ดอีก40เป็นเท่าไหร่นะ80บวก40เป็น120ตัวครับโอเคนะ120ตัวบวกกับม้าอีก10ตัวเป็น130ตัว และสุดท้ายไปบวกแกะอีก20ตัวกลายเป็น150ตัวนั่นเองถูกต้องไหมเอ่ยท่านนี่ถูกต้องเห็นไหมว่านักเรียนจะนับจากจำนวนรูปก็ได้แต่อย่าลืมมาดูด้วยว่า1รูปนั้นนะมันแทนจำนวนกี่หน่วยโอเคนะหรือนักเรียนจะคิดคำนวณมาก่อนก็ได้แล้วจับมันมารวมกันตอนหลังก็ได้เหมือนกันเห็นไหมได้คำตอบเท่ากัน หน้านี้ ถามไว้3คำถามนักเรียนได้ไหมเอ่ยเข้าใจไหมคนไหนเข้าใจยกมือครับ พรึบพรับนี่โอเคนะข้างหลังเข้าใจแล้วข้างหน้าล่ะครับเข้าใจเนาะ ฝั่งนี้เข้าใจไหมเข้าใจดังนั้นถ้าได้แล้วไม่ยากเห็นไหมเอ่ยแต่ครูณเด่นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะเนื่องจากมันเป็นโจทย์ปัญหาดังนั้นโจทย์มันจะค่อนข้างยาวนิดนึงนักเรียนต้องอ่านให้ละเอียดให้ครบถ้วนนะครับสู้ไม่สู้สู้สู้โอเคนะดังนั้นขอต่ออีกหนึ่งหน้าได้ไหมหน้าเดียวได้เนาะได้โอเคครับไปต่อกันเลยครับมาดู ทีนี้หน้านี้ครูณเด่นจะให้เป็นกิจกรรมฝึกทักษะครับนักเรียนมาดู ดังนั้นนักเรียนต้องช่วยครูณเด่นตอบคำถามกิจกรรมนี้นะฮะโอเคไหมได้ไหมได้เนาะโอเคดังนั้นไปเริ่มกันเลยมาดูครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านแผนภูมิรูปภาพแล้วก็ตอบคำถามข้อที่ 1 ชื่อแผนภูมิคือจำนวนนักเรียนชั้นป.2 ที่ชอบเล่นกีฬาชนิดต่างๆได้มาแล้วแล้วก็ดูตัวแผนภูมิครับนักเรียน มีอะไรบ้างฟุตบอลครับ ฟุตบอลมีกี่รูปนับก่อนช่วยครูเรียนนับก่อนเร็วมี7รูป แบดมินตันกี่รูปครับ4รูป ปิงปอง6รูปว่ายน้ำเยอะหน่อยนักเรียนนับดีๆนะ2 4 6 8และ10ครับ10รูป และสุดท้ายครับคือวิ่งวิ่งกี่รูป5รูปโอเคนะฮะ มาดู ตอนนี้นักเรียนนับจำนวนรูปได้แล้ว อย่าลืมอ่านข้อกำหนดของรูปภาพด้วยเขากำหนดว่ากำหนดให้รูปลูกบอล1รูปเนี่ยแทนจำนวนนักเรียนกี่คนนะ2คนแสดงว่ารูปลูกบอล1ลูกแทนจำนวนนักเรียน2คน ดังนั้นหมายความว่าฟุตบอลมันมีอยู่7ลูกแสดงว่ามันคือเท่าไหร่ครับ ลูกละ2 2 2 2 2หมดเลยมีอยู่กี่กลุ่ม7กลุ่มก็จับ7ไปคูณกับ2นั่นเองเก่งมากครับ โอเคนะ7คูณกับ2ครูณเด่นขอเขียนคำตอบมันไว้ ขอเขียนตัวเล็กๆนิดนึงนะ ตรงนี้ครับนักเรียนมองเห็นเนาะ7คูณกับ2เท่ากับ14นั่นเองสูตรคูณต้องมาแล้วต่อไปครับแบดมินตัน4คูณกับเท่าไหร่นะ1รูปแทนจำนวนนักเรียน2คนดังนั้น4คูณกับ2เป็น8สบายบือมากครับ ต่อไปครับปิงปองกี่รูปครับนักเรียน6รูปนั่นเอง คูณกับ2เก่งมากครับได้เท่าไหร่นะขอสูตรคูณนิดนึงครับเป็น12นั่นเองโอเคนะ และต่อมาครับว่ายน้ำนี่ว่ายน้ำกี่รูปเอ่ย10รูปนะครับโอเคนะดันตรงนี้ครูเอ็นขอไปเขียนข้างบนนะเดี๋ยวไม่พอ10รูปคูณกับ1รูปแทนจำนวนนักเรียนกี่คนนะฮะ2คนดังนั้น10คูณกับ2เป็นเท่าไหร่นะ ใครคูณได้เอ้ยนี่จับ1คูณกับ2เป็น2แล้วนักเรียนใส่0ตามท้ายอีก1ตัวเป็น20นั่นเองครับโอเคนะ และสุดท้ายแล้วครับนักเรียน วิ่งทีนี้ครูเรียนไม่คูณให้ดูนะไหนใครตอบได้ครับว่าวิ่งมีจำนวนนักเรียนกี่คน เก่งมากกี่คนนะ10คนเอาละเพื่อนตอบมาว่า10คนครับนักเรียนลองดูซิว่าวิ่งเนี่ย10คนจริงหรือเปล่าครับครูเรียนเขียนไว้ก่อน10คนนะ วิ่งมีรูปลูกบอลอยู่กี่ลูกครับ5รูป โอเคนะแล้วแต่ละรูปเนี่ยเขาบอกว่าแทนจำนวนนักเรียนกี่คน2คนก็ต้องเป็น5คูณกับ2ได้10ถูกไหมเอ่ยถั่วต้มครับนักเรียนโอเค ดันได้แล้วนะโอเคนะถ้าได้มาแล้วเดี๋ยวครูเรียนขอไฮไลท์ไว้นิดนึงตรงที่เป็นจำนวนนะ ดังนั้นนักเรียนจะได้แล้วครับว่ามีจำนวนนักเรียนชั้นป .2 ที่ชอบเล่นฟุตบอลอยู่กี่คน 14 คน ชอบเล่นแบดมินตันอยู่ 8 คน ชอบเล่นปิงปอง 12 คน ชอบว่ายน้ำไม่ใช่ชอบเล่นว่ายน้ำนะนักเรียน <laughs> โอเคนะชอบว่ายน้ำนะ20 คน และชอบวิ่งกี่คนครับ 10 คนนั่นเอง ได้มาแล้วใช่ไหมได้เนาะโอเคแต่นักเรียนได้ข้อมูลตรงนี้มาครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปทำยังไงครับ ก็ต้องไปตอบคำถามจากโจทย์ปัญหานั่นเอง พร้อมหรือยังนะใครพร้อมแล้วยกมือครับสูงๆโอเค โอ้โหข้างหลังพร้อมนะ พร้อมมากนะข้างหลังบอกพร้อมตั้งแต่เมื่อวาน เก่งมากโอเคนะเดี๋ยวไปช่วยครูเด่นตอบคำถามนะครับไปกันเลยมาดูครับข้อที่1ข้อนี้มีคำถามอยู่ทั้งหมด5ข้อนะครับนักเรียนโอเคนะใครตอบได้ช่วยครูตอบนะครูณเด่นจะถามเลยนะ5ข้อนี้ เพราะมันเป็นกิจกรรมให้นักเรียนเนี่ยช่วยครูณเด่นตอบมาได้ไหมเอ่ย ได้ค่ะ <laughs> โอเคนะท่านช่วยครูตอบนิดนึงนะครับเริ่มกันกับข้อที่1เลยข้อที่1ครับเขาถามว่า กีฬาชนิดใดที่มีจำนวนนักเรียนชอบมากที่สุดเอาแล้วครับนักเรียนชอบมากที่สุดหมายความว่าจำนวนรูปของมันต้องมากที่สุดด้วยนักเรียนดูด้วยสายตาก็ตอบได้ครับอันไหนมีจำนวนรูปมากที่สุดว่ายน้ำนั่นเองครับแล้วนักเรียนก็ตอบไปเลยครับกีฬาชนิดใดที่มีจำนวนนักเรียนชอบมากที่สุดคือตอบว่าว่ายน้ำนั่นเองโอเคนะดังนั้นตอบคำถามที่1ครับว่ายน้ำ และเขาถามต่อครับว่าและมีจำนวนเท่าใดดังนั้นไปดูครับว่ายน้ำกี่คนนะว่ายน้ำตรงนี้ครับนักเรียนเห็นไหมนี่ตรงนี้ครูเรียนใส่ใจให้ฟริงฟริงฟริงเห็นไหมกี่คน20คนนั่นเองครับดังนั้นก็ตอบครับว่ากีฬาที่มีจำนวนนักเรียนชอบมากที่สุดคือว่ายน้ำ ว่ายน้ำมีนักเรียน ชอบมาก ที่สุดกี่คนครับ20คนนั่นเองอ่ะครูณเด่นเขียนไม่พอขอเขียนต่อลงมาข้างล่างเนาะโอเค ได้แล้วนะข้อที่1ครับไปต่อข้อที่2ครับผมมาดูข้อที่2ข้อที่2เขาถามว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเล่น ฟุตบอลครับมากกว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเล่นแบดมินตันกี่คนฟุตบอลไปดูฟุตบอลมีอยู่กี่คน14คนมากกว่าแบดมินตันกี่คน8คนดันมากกว่าแบบนี้นักเรียนต้องจับตัวมากลบตัวน้อยนั่นเองโอเคนะมาดูดังนั้นจับ14ครับ ลบด้วย8โอเคนะลบให้ครูณเด่นหน่อยครับ14ลบออก8เหลือโอ้สุดยอดมากเหลือ6คนนั่นเอง ดังนั้นข้อที่2นักเรียนก็ตอบคำถามมาแล้วนะว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเล่นฟุตบอลเนี่ยมากกว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเล่นแบดมินตันกี่คน6คนนั่นเองโอเคนะฮะ ไปต่อข้อที่3ครับนักเรียนข้อ3เขาถามว่า จำนวนนักเรียนที่ชอบวิ่ง น้อยกว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเล่นปิงปองกี่คนชอบวิ่งครับชอบวิ่ง วิ่งเหมือนใครครับนักเรียนวิ่งเหมือนพี่ตูนนั่นเองโอเคนะชอบวิ่งกี่คนชอบวิ่ง10คน กับอะไรนะลืมนะกับเล่นปิงปองนะครับนักเรียนฉันไปดูเล่นปิงปองปิงปองอันนี้ไม่ใช่ในห้างนะนักเรียนนะปิงปองไม่ใช่โอเคนะดังนั้นปิงปองกี่คนครับ12เอาละวิ่ง10คนแล้วก็ปิงปอง12คนนักเรียนตอบครูครับ จำนวนนักเรียนที่ชอบวิ่งน้อยกว่า ดันวิ่งมีกี่คน10คนปิงปองมาเท่าไหร่ครับ12คนน้อยกว่าอย่าลืมเอาตัวมากตั้งลบตัวน้อย12ลบ10เหลือกี่คนครับ2คนนั่นเอง ดังนั้นจากข้อที่3นักเรียนก็จะตอบได้ว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบวิ่งน้อยกว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเล่นปิงปองอยู่2คนนั่นเองได้แล้ว เหลือ2ข้อสุดท้ายแล้วครับผมนี่ใครยังไม่ได้ตอบเมื่อกี้รีบนะครับ ข้อ4เดี๋ยวใครอยากตอบยกมือเลยนะ ใครยกก่อนครูเรียนให้คนนั้นตอบก่อนมาดูข้อที่4ครับเขาถามว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบว่ายน้ำมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเล่นฟุตบอล ไปดู ว่ายน้ำครับมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเล่นฟุตบอล ว่ายน้ำเท่าไหร่ว่ายน้ำมีอยู่20คน เล่นฟุตบอล14คนดังนั้นเขาถามว่าจำนวนนักเรียนที่ว่ายน้ำต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าครับใครอยากตอบโอ้โหนี่นักเรียนกี่คนที่ตอบครับ มากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่า ไหนไปดูสิครับโอเคนะเพื่อนตอบมาว่ามากกว่ามาดูครับว่าสิ่งที่เพื่อนตอบมานั้นนะผิดหรือถูกมาดูครับข้อที่4ครูณเด่นอ่านโจทย์ให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะมาดูครับ เขาถามว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบว่ายน้ำกี่คนนะเมื่อกี้20คนมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเล่นฟุตบอลย้อนไปดูครับฟุตบอลกี่คน14คนและนักเรียนตอบครูณเด่นครับ20กับ14 20ต้องมากกว่านั่นเองแสดงว่าเพื่อนนักเรียนตอบเมื่อกี้ถูกไหมเอ่ยถูกต้องครับปรบมือเพื่อนหน่อยโอ้โหสุดยอดมากดังนั้นข้อ4ก็คือตอบว่ามากกว่านั่นเอง โอเคนะได้แล้วนะขอข้อสุดท้ายครับผมข้อที่5นั่นเองมาดูครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเรียงลำดับชื่อกีฬาที่มีจำนวนนักเรียนชอบเล่นจากมากไปน้อยเอาแล้วครับให้เรียงลำดับนะและนับให้ครบด้วยนะอ่ะครูณเด่นขอนับให้ดูก่อนมีกีฬาอะไรบ้างครับนักเรียนมีฟุตบอลแบดมินตันปิงปองว่ายน้ำแล้วก็วิ่งมีกีฬาอยู่ทั้งหมด5ประเภท ดังนั้นเวลานักเรียนเอาไปเรียงต้องครบ5ประเภทนะบางคนไปเรียงเหลือแค่4ไม่ครบนะหายไปดันเรียงให้ครบด้วยมีอยู่5ประเภทดังนั้นไปเรียงให้ถูกต้องอ่านดีๆเขาให้นักเรียนเรียงจากไหนไปไหนครับจากมากไปน้อยเอาละฮะดังนั้นมากสุดก็คือต้องมีจำนวนรูปมากที่สุด ใครมีจำนวนรูปมากที่สุดครับว่ายน้ำนั่นเองแล้วต่อไปใคร แล้วต่อไปฟุตบอลเดี๋ยวครูเด่นเขียนให้ดูนะ มากสุดเลยก็คือว่ายน้ำแล้วต่อไปใครครับฟุตอะไรฟุตบอล ไปดูว่ายน้ำและฟุตบอล อันไหนเอาไปแล้วครูเด่นขีดออกนะครับว่ายน้ำไปแล้วฟุตบอลไปแล้วต่อไปใครครับ ปิงอะไรปิงปอง <laughs> ไม่ใช่ปิงปองนะนักเรียนปิงปอง12คนนะต่อไปก็เป็นปิงปองนะครับ ต่อไปตอนนี้ได้มากี่ประเภทละ3เหลืออีก2นะฮะไปดูปิงปองและเอาออกเหลือแบดมินตัน8กับวิ่ง10ครับต้องตอบอะไรก่อน วิ่งนั่นเอง ดังนั้นวิ่งครับแล้วก็อะไรสุดท้ายครับนักเรียนขีดออกวิ่งเหลือแบดมินตันอีก8คนสุดท้ายนั่นเองดันเป็นแบดมิน ตันนั่นเองนักเรียนอย่าลืมนับให้ครบด้วยนะว่ากีฬาจำได้ไหมเรามีกีฬาอยู่กี่ประเภทนะครับ5ประเภทนับก่อนนับก่อนนับก่อน1 2 3 4แล้วก็5ครบ5ประเภทไหมครบแล้วแล้วก็เรียงลำดับจากมากไปน้อยแล้วนั่นเอง เป็นไงไหนเมื่อกี้ใครช่วยครูเด่นตอบคำถามบ้างครับยกมือหน่อย น่ารักมากโอเคนะดังนั้นอย่าลืมนะวันนี้ครูเด่นสอนจบไปแล้วนะครับในส่วนของหัวข้อนี้เนาะดังนั้นนักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดมาก่อนล่วงหน้าก็ได้โดยใช้ควบคู่กับหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป.2 เล่มที่2นั่นเองโอเคนะดังนั้นเดี๋ยวครูเด่นขอตัวไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนให้มันมีความบันเทิงรื่นเริงใจมากกว่านี้โอเคนะแล้วไว้เจอครูเด่นในคาบหน้านะครับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education